บอกเลยนะ
อธิษฐานแล้วเหรออธิษฐานแล้วเหรอ ต่อไปพี่กาย
เริ่มเลยครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราชาว TINTIN and the GANG อ้าวพวกคุณกินไม่รอผมเลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผม present ก่อน อันนี้ก็จะมีน้ำอัดลมนะครับนี่
สไปซ์ โค้กเป๊ปซี่หรือเปล่าเป๊ปซี่ครับแฟนต้าสีเขียว แล้วก็
นี่น้ำส้ม
จัดงานอะไรเนี่ยลูก
งานวันเกิดครับ
งานวันเกิดใคร
ผมเนี่ยแหละครับ
โอเคมีของขวัญไหม
มีครับอยู่ข้างบนครับแต่แป๊บหนึ่งลุกก่อน
ของขวัญมีกี่กล่องนับสิ
1 2 3 4 5
มีทั้งหมด
5 กล่องครับ
5 กล่องแล้ววันนี้เรากินอะไรกัน
หมูจุ่ม
หมูจุ่ม
KFC
KFC อ่ะไปกินข้าวกันดีกว่าเพื่อนๆรอแล้ว
วันนี้เราบทเป็นเชฟนะคะ
เชฟโอ้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
มีปูอัดไส้กรอกลูกชิ้นปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นสารพัดผักค่ะ
สารพัดผัก
วุ้นเส้นหมู
หมู จริงกินไก่พี่ชายกินอะไร
ไก่ครับ
เดือนนี้ก็วันเกิดชายนะชายเกิดวันที่เท่าไหร่
22 พฤศจิกาครับ
ไอ้หวงนี่พฤศจิกาใช่ไหม อายุกี่ขวบ
12 ครบแล้วครับ
ขาดไม่ได้เลยเรามาดูซิ ว่าคนคนนั้นคือใคร แทนแทน
ทุกคนตอนนี้TINTIN อายุ9 ขวบแล้วนะคะ
คุณรับบทเป็นอะไรคะในเรื่อง
เป็นริ้วล้อค่ะเป็นลูกน้องนางเป็ด
แต่ในเรื่องจริง
ในเรื่องจริงก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คู่จิ้นกันเหรอ
เป็นเพื่อนกัน
โอ๊ยมันไม่มีเสียงดังกรอบกรอบเหมือนคนอื่นเขาอะ
อ๋อผมกินตรงกลาง
สูตรทีเดียวเลย
ร้อนนะ
สูตรปื๊ดแป้งตีเข้าตา อ่ะ ยำโลทำมั่ง
โอ้แย่งอ่ะ
กรอบจังเลย
จ่ายหยิบก่อน
ไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ อ่ะพี่แป้ง หืออะไรหือไก่ติดฟัน ถ้ากินหนอน
เวลาตกใจนางเป็ด
อาหารมาดิน้องไม่เห็น
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเป่าเค้กกัน มาทุกคนกินให้อิ่มนะ
ได้ครับ
นี่เค้กของเด็กชายติน นี่อันนี้ของพี่กายนะคะพร้อมหรือยัง
3 2 1ปิดไฟ
ยังไม่ได้
เค้กนี่จะเน้นเป็นเงินกับทอง
เพราะอะไรครับ
เพราะเราจะได้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา
3 2 1ไปเลย
แปะ
เริ่ม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เดี๋ยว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 คนเราเยอะอีกสักรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
บอกเลยนะ
อธิษฐานแล้วเหรออธิษฐานแล้วเหรอ ต่อไปพี่กาย
เริ่มเลยครับ
ปอกเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณย่าอวยพรวันเกิดเด็กสองคน
วันเกิดน้องตินน้องกายทั้งสองคนหลานของย่านะลูกนะย่าขอให้พรทั้งสองคนนี้ คิดอะไรทำอะไรประสบความสำเร็จนะขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปเป็นคนดีของพ่อของแม่ลูกนะ ขอให้ร่ำให้รวย เป็นเศรษฐี รวยรวย
เราอยากเห็น moment แบบย่าหอมแก้มหลาน
ของข้างไหนดี
แล้วแต่ครับ
นี่มาหนูมั่ง
มา
โอ้ งั้นย่าให้พรนะลูกนะไม่ใช่สองคนนะหลานให้ทั้งทีมเลยทุกคนเลยนะลูก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราแกะของขวัญก่อนค่อยกินเค้ก
กายแกะของตินตินแกะของกายโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค3 2 1เปิดเลย กางมาดูเลยอ๋อเป็นกางเกง
นี่ครับ
กางเกงตัวใหญ่ กางเกง
นี่นะครับไม่หมด
หาเสื้อเหรอ
ปีสีแดงนี่
3 2 1
เฮ้ยกระเป๋าอ่ะ
เล
ไหน
ด้าน
กำลังจะเก๊กหล่อเลยอ่ะ3 2 1เอาใหม่นี่ เปิด3 2 1กางเกง
ใส่ขายาวแบบเท่ๆหล่อเลย
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ
เอามา3 2 1เปิด
กางเกงหรือเปล่ามาเลยกางเกง
กางเกงเหมือนกั
อันนี้ชุดแขนยาว
ว้าวเป็นไงครับเรื่องของผม อันนี้ของคุณติน
อันนี้ของใครครับ
ของชายครับ นี่นี่นี่เป็นไงครับ สีแดง
แล้วนะ
แอม
นี่ อะไรอ่ะ นี่ก็
ทีมที่เด็กอ้วนเขารักมาก
ลิเวอร์พูล
แมนยู
3 2 1
ไปเลย นี่ก็จะเป็นดินสอ
ดินสออ่ะ
โคลอนนี่คืออะไร
น่ารักมากจริงลองใส่ดู
โอ้
วางไว้เลยครับ
อ๋อนี่มาให้เอา
อันนี้มีประโยชน์ไปเที่ยวทะเลเผื่อเอาไปใช้เลยกันครับ
ที่ไหน
คอ
ตุ๊กตา
อง
สีชมพู
เวอร์ชันจิ๋ว
ทั้งหมดนี้ของใครซื้อมา
รวมๆกันค่ะ
ให้ย่าคนละ
เดี๋ยวไปเอาช้อนมาให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
หลานสองคนก็ได้สองก้อน
ครับ
กินได้อ้วนเลยนะคุณย่านะ
นี่
ปักธงมาด้วยนะ
ปักธง
ธงหน้าอ้วน
ธงหน้าอ้วน อ่ะอวยพรลูกหน่อย
ก็ขอให้แข็งแรงและมีน้ำหนักที่ลดลง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็สำเร็จยิ่งขึ้นไป
ครับ
ก็ขอให้ชายกระดาษเลิฟมีสุขภาพที่แข็งแรงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยมีทองเหมือนที่ส่งมาให้
ขอให้พรหนูนะลูกนะขอให้หนูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะการงานเจริญรุ่งเรืองประสบแต่ความสำเร็จนะลูกนะเป็นเด็กดีของแม่นะลูกนะ เด็กดีของพ่อแม่
โอ้อย่าเก่งมากอย่าเก่งมาก
ขอให้หนูทั้งสองคนเรียนหนังสือเก่งๆสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนามีความสุขตลอดไปนะครับ
คุยมาเลยนะ
อวยพรแบบ two in one
ขอให้เราสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมพรปรารถนาตั้งใจเรียนขอให้เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะลูกนะโอเคค่ะ
ทุก
แล้วเจอกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย